สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับนายานะครับสำหรับสมาชิก เพื่อนๆที่มีใจรักในการแคมปิ้งนะครับก็วันนี้นะพามาที่ร้านบูรพา Camping นะครับของชลบุรีเป็นร้านที่อุปกรณ์
ได้
Camping ครบ
ก็จะเล็กหน่อยนะครับ
และใหญ่ที่สุดในชลบุรีเดี๋ยว
ไซส์ก็จะเล็กหน่อย
เราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับวันนี้นะจะพามา รีวิวแนะนำ
สวัสดีครับก็วันนี้อยู่กับนายาเดี๋ยวพามาแนะนำเต็นท์ใหม่นะครับที่ร้านบูรพาป่ะเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Mountainhiker นะครับก็ราคา หกพันเก้าร้อย นะครับ เป็นเต็นท์เสาลมนะครับที่ตอนตอนนี้กำลัง อ่าเป็นเป็นได้รับความนิยมนะครับตัวนี้เนาะก็จะเป็น หกจุดสาม นะครับ เนาะก็ หกพันเก้าร้อย นะครับขนาดพื้นที่ใช้สอยก็จะเป็นอ่า สองร้อยสิบเซนแล้วก็คูณสามร้อยเซนแล้วก็สูงสองร้อยเซนนะครับก็ ใหญ่นะครับเป็นทรง จั่วนะครับ นี่มาดูเลยนะครับก็สามารถใส่เตียงนะครับสามฟุตได้สอง สองเตียงนะครับแล้วก็ ประตูเป็นเปิดแบบนี้นะครับ นี่ เปิดด้านนี้ เปิดโล่งนะครับอย่างนี้เนาะใส่เตียงนะครับได้ สองเตียงนะครับแล้วก็ใส่โซฟาได้นะครับก็พื้นที่นะครับก็จะสูงอยู่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับสูงสองเมตรนะครับ ยืนได้พอดีนะครับมีช่องใส่ แอร์นะครับแล้วก็มีช่องระบายอากาศนะครับตัวนี้เป็นสีดำนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับเสาลมค่อนข้างใหญ่นะครับเสาใหญ่เลย นี่ครับก็เป็น น้ำหนัก สิบสองจุดเก้าหนึ่ง โลนะครับนี่ ภายใน ป่ะแล้วก็มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นของของใหม่นะครับก็เป็นตัวนี้นะครับ เสาเสาลมนะครับเช่นกันนะครับตัวนี้เป็นทรง หกเหลี่ยมนะครับนี่นะครับก็ราคาห้า ห้าพันห้า ตัวนี้ก็เป็นเสาลมนะครับไซส์ก็ใหญ่อยู่นะครับ ไซส์ สอง สองร้อยยี่สิบเก้าเซนแล้วก็สองร้อยห้าสิบเซนแล้วก็สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะครับตัวนี้ก็ใหญ่ราคา ห้าพัน กว่านะครับ เต็นท์หกเหลี่ยมนะครับเสาลมก็จะเล็กหน่อยนะครับ ไซส์ก็จะเล็กหน่อย
ลงทางได้เหรอ
แล้วก็แนะนำตัวใหม่อีกตัวนะครับเป็นของ Vidalido นะครับตัวนี้ราคา ห้าพันเก้าร้อย นะครับก็ขนาดสองเมตรเอ้ยสองเมตรสามสิบแล้วก็สูงสอง กว้างสองเมตรหกสิบนะครับสูงเมตรเก้าสิบนะครับ ตัวตัวนี้นะครับก็เคลือบ โค้ดแบ็กนะครับด้านล่างนะครับก็เป็นของ Vidalido นะครับก็ ชื่อนี่ครับ Villa นะครับ หกจุดศูนย์ นะครับ ห้าพันเก้าร้อย นะครับ ก็ พอใช้ได้นะครับ ก็ทำคล้ายๆ Village นะครับ หกจุดศูนย์ นะครับ แต่ว่าผ้าหรืออะไรก็ต่างกันนะครับ แต่ราคาถูกกว่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นของ Mountain Higher นะครับ ตัวนี้ก็เป็นเต็นท์เสาลมนะครับ ราคาก็น่าคบอยู่นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ขนาดใหญ่อยู่นะครับ ก็ตัวนี้ สองเมตรหกคูณสองเมตรยี่สิบ แล้วก็สูง เมตรหกสิบนะครับ ก็เอาเรื่องอยู่ แล้วก็ตัว flysheet ต่อด้านหน้าได้นะครับ นี่ นี่นะครับ ราคานะครับ ก็น้ำหนักนะครับ สิบโล นะครับ พอได้นะครับ แล้วก็ขนาดนะครับ ไปดูด้านในกันนะครับ ด้านในนะครับ ประตูก็จะเป็นซิปก่อนนะครับ เปิดกลางนะครับ เปิดทรง A นะครับ แล้วก็ มีมุ้งนะครับ แล้วก็ด้านในใส่ที่นอน ห้าฟุตได้นะครับ แล้วก็โซฟาตัวเล็กน่าจะได้โซฟาตัวเล็กตัวหนึ่งแล้วก็เหลือที่วางของนะครับ มีกระเป๋าใส่ของให้นะครับ มี หน้าต่างใหญ่ประตูใหญ่นะครับ
ก็นะครับ
แล้วก็มีประตูเข้าออกสองด้านนะครับ นี่ ด้านนี้ก็เป็นเป็นประตูเข้าออกได้ นะครับ ปิดก็ค่อนข้างทึบสนิทนะครับ สีสีดำค่อนค่อนข้างจะ ทึบสนิทเลยนี่ เป็นหน้าหน้าหน้าต่าง แล้วก็มีหน้าต่างตรงนี้อีกตรงประตูทางเข้าอีกครับ ก็ความความสูงก็ค่อนข้าง อ่าไม่ค่อยสูงมากนะครับสำหรับคนที่สูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบอะไรเงี้ยก็กำลังดีแต่ว่าถ้าสูงกว่านั้นก็จะลำบากนิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็น ครับ ลักษณะโดยรวมนะครับ ของเจ้าตัวเต็นท์ลมตัวนี้นะครับ ของ Mountain นะครับ Mountainhiker นะครับ ตัวนี้มาดู Vidalido กันบ้างนะครับ Vidalido Villa นะครับ หกจุดศูนย์ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ จะมีหน้าต่างทั้งหมดนะครับ สามบานนะครับ แล้วก็มี เป็นประประตูนะครับ ที่เป็นหน้าต่างไปในตัวนะครับ เป็นประตูใสอีกหนึ่งบานนะครับ แล้วก็เป็นประตูใหญ่หนึ่งบานนะครับ นี่ประตูเข้า เป็นประตูตัว ดีนะครับ นี่ แล้วก็ประตูอีกฝั่งหนึ่งเป็นตัว ยู คว่ำนะครับ นี่ แล้วก็ผ้านะครับ เคลือบ coat black นะครับดำมืดสนิทดีนะครับ แล้วก็เป็นกลางแบบ instant นะครับ ตัวนี้ก็ต้องเทียบกับ ของ Village นะครับ นี่ราคานะครับ น้ำหนักก็พอได้นะครับ น้ำหนัก สิบสามจุดหก กิโลนะครับ ตัวนี้นาก็พามาเดิน เลือกของนะครับเนาะพามาแนะนำเต็นท์เสร็จแล้วก็พามาเดินเลือกของ ก็ของเขามีค่อนข้างหลากหลายนะครับนี่ ครับทุกอุปกรณ์นะครับ นะเครื่องครัวนะครับค้อนสมอ มีหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องครัว ฝั่งนี้ก็จะเป็น พัดลมนะครับ วันนี้เจ๊ตาลก็ได้นี่ครับ ผ้านะครับพรมปูพื้นนะครับ เสื่อเสื่อ เสื่อ อืมนะครับ ก็กระปุงกระเป๋านะครับ มีพร้อมเนาะ นี่ ครับกระติกนะครับ โต๊ะเก้าอี้ทับ เสานะครับ มีหมดเครื่องครัวนะครับ อันนี้น้าก็จะไม่ไม่ได้พามาแนะนำพวกนี้นะครับน้าพามาแนะนำเต็นท์นะครับ ที่เข้ามาใหม่ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเต็นท์ที่เข้ามาใหม่ อันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของพวก เก้าอี้นะครับนี่ อ่ะนี่แม่แม่แม่ครัวได้ หม้อชาบูเพิ่มนะครับครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการรีวิวเต็นท์นะครับถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูของจริงแล้วก็เข้ามาติดต่อซื้อได้นะครับสำหรับร้านบูรพา Camping ก็เป็นร้านอุปกรณ์ Camping ที่ใหญ่ที่สุดในชลบุรีแล้วนะครับ ในเขตนี้ที่น้าได้ รู้มานะครับ แล้วก็เข้ามาใช้บริการหลายครั้งนะครับ มากแล้วก็สินค้าราคาเป็นกันเองนะครับ ไม่มีทั้งมีส่วนลดมีโปรในช่วงเวลาต่างๆนะครับ เข้ามาลองดูกันได้นะครับ ถ้าถูกใจคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็กดติดตามนะครับ ไว้ได้เลยเดี๋ยวน้าพาไปที่ไหนอีกนะครับ รอชมคลิปวิดีโอหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ